สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำทุกคนมาฟังเรื่องจริงนะคะ ของคนสำคัญในพระคัมภีร์เดิมนะคะ พระคัมภีร์ปฐมกาลนะคะ และเขาเป็นคนช่างฝันนะคะ หลายคนก็คงจะพอรู้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะแบ่งเรื่องของเขาออกเป็น 3 ตอนนะคะ เป็น 3 EP ด้วยกัน EP ที่ 1 หรือตอนที่ 1 ก็คือ ตอนจากความฝันสู่ความเจ็บปวดนะคะ เรื่องราวของโยเซฟนั่นเองนะคะ คุณเคยไหมคะ ที่ฝันอยากจะทำสิ่งดีๆ แต่กลับมีคนหัวเราะเยาะคุณซะงั้น โยเซฟก็เคยเป็นเช่นนั้นค่ะ เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีความฝัน แต่ความฝันนั้นกลับนำเขาเข้าสู่เส้นทางแห่งความเจ็บปวดและน้ำตานั่นเองนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า โยเซฟเป็นลูกที่พ่อรักมาก เขาได้รับเสื้อคลุมที่สวยงามเป็นพิเศษ และพระเจ้าทรงให้เขาฝันเห็นว่าวันหนึ่งเขาจะยิ่งใหญ่กว่าพี่ๆของเขาทุกคน แต่ความฝันนั้นกลับกลายเป็นเชื้อไฟแห่งความอิจฉาสำหรับพี่ๆนะคะ พี่ชายทั้งหลายเริ่มเกลียดเขาจนในที่สุดวันหนึ่ง พวกพี่ก็จับเขาโยนลงบ่อร้างนะคะ แล้วก็ขายเขาไปเป็นทาสให้คนต่างแดนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะถูกพรากจากบ้านและจากพ่อจากแม่ที่รักนะคะ โยเซฟก็ไม่เคยละทิ้งความซื่อสัตย์และความเชื่อในพระเจ้าเลยนะคะ และเมื่อเขาถูกขายไป เขาได้ไปเป็นทาสอยู่ที่บ้านนายชื่อโปติฟา เขาทำงานอย่างเต็มใจจนเจ้านาย ทุกคนไว้วางใจเขา แต่เขากลับถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนชั่ว ทั้งที่เขาบริสุทธิ์ ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย และนั่นทำให้โยเซฟถูกโยนเข้าคุกทั้งที่ไม่มีความผิดค่ะ จาก ความฝันนะคะ คุณลองคิดดูสิคะว่าจากคนที่ ฝันว่า วันหนึ่งจะได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ มากลายเป็นนักโทษในคุกมืด หลายคนอาจจะหมดศรัทธาในพระเจ้าไปแล้ว แต่สำหรับโยเซฟ เขากลับยังเชื่อเสมอว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขาเสมอ แม้ในที่มืดมิดที่สุดของชีวิตก็ตามนะคะ และชีวิตของโยเซฟในตอนนั้นเหมือนกับว่าถูกบดบังด้วยความทุกข์ด้วยปัญหา แต่ความจริงแล้ว พระเจ้ากำลังหล่อหลอมเขาให้กลายเป็นผู้ที่จะนำพาประเทศอียิปต์ให้ช่วยเหลือประเทศต่างๆที่อยู่รอบๆให้รอดพ้นจากการอดอาหารเมื่อครั้งที่เกิดกันดารอาหารถึง7ปีนะคะ และเรื่องนี้ก็สอนเราว่าแม้ถูกขายไปเป็นทาส แต่โยเซฟไม่เคยขายหัวใจของเขาให้กับความขมขื่น เพราะเขารู้ว่าพระเจ้านั้นมีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิดเสมอ ก็หวังว่าเรื่องนี้นะคะ จากความฝันสู่ความเจ็บปวดตอนที่1นี้นะคะ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่เจอปัญหาอุปสรรคที่ขวางกั้นความฝันของเรานะคะ แต่ตอนต่อไป เราจะพบว่าพระเจ้าจะเริ่มพลิกชีวิตของโยเซฟให้เห็นปาฏิหาริย์ว่ามีจริงนะคะ อย่าลืมติดตามตอนที่2หรือว่า EP ที่2นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของยาอ้วนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลงใน